การวิเคราะห์ข้อมูล การทำแบบฝึกหัด ซึ่งคุณทำเอาไว้ใน Excel แล้วจำได้ไหม แล้วคำตอบทุกอย่างมันจะอยู่ใต้ Excel คุณนั่นแหละมันจะอยู่ที่บทที่ 4 แล้วการหาค่าคะแนน T คะแนน T test เนี่ย มันก็จะอยู่ในโปรแกรมของคุณออกมา มันก็จะออกมาเป็นค่าคำตอบ มันจะแยนกับค่าคำตอบของที่คุณคำนวณมือคุณ มันก็จะอันเดียวกัน หรือนะคะคุณใช้โปรแกรมมันก็จะออกมาหมดเลย เดี๋ยววันนี้อาจารย์นวลพันธ์จะให้หมดทั้งหมดครบทุกสี่คู่เลยนะคะ ครั้งที่เราสอนแค่คู่เดียวนะคะ วันนี้จะพาทำครบทุกคู่เลย ใส่อยู่ในตารางของบทที่4ค่ะ อันนี้อาจารย์ก็จะเกริ่นให้ว่าเราจะมีอะไรบ้างในบทที่4นะคะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยตรงนี้นะคะ หาความถี่แล้วก็หาร้อยละ ตรงนี้อันตามที่หนึ่งคือหาร้อยละ เมื่อวานนี้อาจารย์ถามห้องหนึ่งห้องสองว่ามีใครคิดร้อยละไม่เป็น ยกมือกันครึ่งห้อง นี่น่าทำแบบฝึกหัดคุณถึงทำไม่ได้ ห้องนี้ก็มีค่ะ ยอมรับลูกผู้ชายใครคิดร้อยละไม่เป็นยกมืออาจารย์จะทวนให้แป๊บเดียวเสร็จ ยกมือเลยค่ะ อายครูไม่รู้วิชานะ ถ้าแสดงว่าถ้ารู้นะ ถ้าอาจารย์เอาแบบฝึกหัดคุณมาตรวจนะ อาจารย์ให้ศูนย์เลยนะ จริง คุณเชื่อไหมว่าแบบฝึกหัดคุณเนี่ย ร้อยละ 112.50 อย่างนี้มีที่ไหน ค่าเฉลี่ยก็เหมือนกัน ค่าเฉลี่ยทุกคนอายุอยู่เนี่ย23 24 22 23 24มีใครถึง25ไม่มีใครถึง25ถามนะแต่ค่าเฉลี่ยประมาณ30เป็นไปได้ยังไง อายุพวกคุณอยู่แค่ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่23 24หรือ22 23แต่คิดว่าได้30ค่าเฉลี่ย30%นักเรียนในห้องนี้ ในกลุ่ม section 2เนี่ยห้อง3ห้อง4เนี่ยมีอายุเฉลี่ย30ปีอยู่เนี่ยเด็กก็ส่งอย่างนี้แหละ ซึ่งคะแนนคุณเต็ม10มีแค่3 4 4 5 6 7 4 3 5 6 7แค่นี้รวมกันมาปุ๊บค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ 17.8 มันแมนอยู่บ่ ไม่มีใครยอมรับสักคนเดี๋ยวอาจารย์ตรวจแบบฝึกหัดครูจะให้ศูนย์นะจะบอกให้ แสดงว่าทุกคนห้องนี้คิดร้อยละเป็นนะคะโอเค ผิดค่ะวันนี้ผิดห้อง3นี่ก็ผิดเยอะห้อง3ห้อง4เนี่ย ผิดทุกห้องนั่นแหละอาจารย์ตรวจแล้วอาจารย์หัวจะปวดไงใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อย แล้วก็เดี๋ยวใต้ตารางตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆของครูนั่นแหละแต่ว่าถ้าจะอธิบายละเอียดมากกว่านี้มันก็ เดี๋ยวมันจะอะไรล่ะมันจะมีภาระเพิ่มมากขึ้นเยอะเดี๋ยวคุณก็ถ้าคุณมีความอะไรล่ะความเชี่ยวชาญมากขึ้นคุณสามารถที่จะต่อเติมคำพูดข้อความต่อไปได้แต่ตอนนี้เอาเท่านี้ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ครับมีตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมเอาได้ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ผิดถ้ามันสอดคล้องแล้วมันถูกต้องตามหลักก็โอเคก็ได้ นะคะนี่เอาตรงนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะบอกอะไรคะแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับจำนวนเพศชายเพศหญิงมีกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เพศหญิงมีกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปในตอนที่2นะคะตอนที่2ตรงนี้ก็คือเป็นตารางทีนี้คำว่าตารางตรงนี้เราให้คุณดู นะคะอาจารย์จะดูหลายๆรุ่นที่ให้ไปเนี่ยนะคะอย่างอาจารย์ให้ไปคำว่าตารางถ้าไม่มีคำว่าที่นะเนี่ยไม่มีคำว่าที่ พอไปถึงที่สารบัญมันเขียนว่าตารางที่ ซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องกันนะคะแต่ถ้าคุณในสารบัญคุณบอกว่ามีที่ตรงนี้คุณต้องมีว่าตารางต้องมีที่ด้วยมีคำว่าที่ด้วย นะแต่ถ้าไม่มีที่ ทุกที่ก็ต้องไม่มีที่เหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์บอกว่าตาราง 4.1 พอบางคนตรงนี้จากตารางที่ 4.1 ก็ไม่ถูก นะอันนี้คือความละเอียดของการทำรายงานการวิจัยลูกเล่นนะคะ แล้วก็การเคาะย่อหน้าเห็นไหมคะอาจารย์ให้ย่อหน้าไอ้ตรงนี้ชิดซ้าย ดูดีๆนะไอ้ตัวข้างบนอีกก่อนจะขึ้นตารางเนี่ยมันจะเป็นชิดซ้ายดูด้วยนะบางคนนั่งดูอะไรก็ไม่รู้นะให้ดูหน้าดูจอ โปรเจคเตอร์ด้วยค่ะเดี๋ยวทำว่าส่งครูผิดครูจะโยนทิ้งเลยนะเพราะครูสอนพวกถือว่าครูสอนแล้ว นะคะ ทีนี้อันนี้มันมีแค่บรรทัดเดียวทีนี้บางตารางมันจะมีหลายบรรทัด เห็นไหมคะเนี่ยมันมีหลายบรรทัดคุณเห็นไหมเนี่ยตาราง 4.2 เนี่ยมันมีอยู่2บรรทัดเพราะคำว่า2บรรทัดนี่คุณจะต้องเอาตัวบรรทัดที่2เนี่ยมาปุ๊บมันต้องมาตรงกับคำว่าผล ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมคุณ บางคนเอามาชิดหมดเลยค่ะเอามาชิดซ้ายหมดเลย ซึ่งรูปแบบเขาให้มาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำตามเขาเห็นไหมความละเอียดของการทำไม่ใช่เฉพาะแต่ในบทที่4นะบางทีอาจจะมีบทที่3อาจจะมีตารางด้วยก็ได้ นะงานวิจัยบางคนก็จะมีตารางในบทที่3ด้วยนะคะก็ต้องทำเหมือนกัน นะคะ แล้วทีนี้ลักษณะของการอธิบายใต้ตารางคุณเห็นไหมคะมันต้องมีการย่อหน้าเข้ามาบางคนก็ไปชิดซ้ายหมดเลย ย่อหน้าเข้ามา บางคนย่อตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องย่อนะคะตรงนี้มันเต็มชิดซ้ายมาแล้วเห็นไหมคุณก็ดูลักษณะ ของการสังเกต นะของการสังเกตของการพิมพ์ มันจะได้เหมือนกันบางคนไปอยากย่อก็ย่อไม่อยากย่อก็ไม่ย่อไปนะคะพอตารางนี้ย่ออีกตารางต่อไปไม่ได้ย่อตารางนี้เคาะตารางนี้ไม่ได้เคาะอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะของการทำงานระดับอุดมศึกษาที่มีคุณภาพค่ะ ตัวหนังสือก็ต้องให้มันเป็นฟอนต์เดียวกันขนาดเท่าไหร่ก็ต้องดูด้วย เดี๋ยวมันจะมาหลายๆเวอร์ชันก็ดูสินะคะ แล้วทีนี้การตารางที่มันจะต่ออีกนะเดี๋ยวจะพูดถึงตารางต่ออีกนะ อย่างเช่นตาราง 4.3 เนี่ยเห็นไหมคะมันไม่ได้หนึ่งหน้ากระดาษเพราะว่าข้อมูลมันเยอะใช่ไหมคะมันมาต่อในหน้าต่อไปมันจะต้องมีคำว่าตาราง 4.3 แล้วก็ในวงเล็บต่อด้วย ทีนี้อาจารย์จะบอกอาจารย์ก็จะพูดต่อไปว่าถ้าบางคนมีนักเรียน45คนในอนาคต คุณไปทำของอาจารย์มันมีเท่าไหร่36คนมันก็เลยอยู่ได้2หน้าแต่บางคนทำไปปัดไปหน้าที่3เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะคุณต้องมาเขียนอีกค่ะตาราง 4.3 ต่ออีกเหมือนกันค่ะแล้วก็ต้องมีหัวตารางตรงนี้ด้วยเช่นกัน บางคนไม่มีหัวตารางนะคือขึ้นมาดุ้นๆสดๆมาเลยค่ะขึ้นมาเลย หน้าต่อไปก็ขึ้นมาคนที่41 42มาก็ไม่ใช่ค่ะ เห็นไหมคะนี่คือการสังเกตของการทำงานซึ่งอาจารย์อธิบายให้ฟังแล้วนะแล้วประเดี๋ยวคุณเวลาคุณทำมาส่งครูแล้วคุณไม่ดูเวลาคุณไปปริ้นงานส่ง ตารางมันจะตัดนึกภาพออกไหมมันจะตัดหน้าอีกหน้าหนึ่งมาอยู่ตรงอีกหน้าหนึ่งแล้วมันจะตัดครึ่งหนึ่งมาอยู่อีกหน้าหนึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะว่างไปเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะมาต่ออีกหน้าหนึ่งแล้วก็มีหัวตารางนะแล้วมันก็จะต่อเป็นอะไรของคุณมาเรื่อยๆมาแล้วก็จะหายไปแล้วก็จะห่างกันเป็นคืบ นะคุณไม่จัดบรรทัดไงคุณไม่จัดหน้าไง แล้วพอปริ้นมาส่งครูไปโทษใครโทษเจ้าของร้าน ก็ผมให้แฟลชไดรฟ์ไปให้เขาปริ้นแล้วก็ให้เขาเข้าที่เล่มให้ผมเขาก็ทำผมอย่างนี้แหละนั่นเจ้าของร้านมาเรียนกับครูที่ประเทศนี้ ต้องบอกเขามาเรียนกับครู เจ้าของร้านผิดเจ้าของร้านเข้าเล่มแบบผิด ผมไม่ผิดเพราะผมไม่เป็นคนปริ้นไม่ได้เป็นคนเข้าเล่มแน่ เห็นไหมคะเนี่ยคือการปัดรับความรับผิดชอบ นะถ้าอาจารย์เปิดมาเล่มทุกเล่มไม่เรียบร้อยอาจารย์ก็โยนทิ้งอีกแล้วจะบอกว่าโยนทิ้งจริง จะไม่ตรวจนะจะโยนทิ้งเลยโยนออกไปเลยค่ะเอาไปทำมาใหม่เลยแล้วต้องเสียเวลาไหมเสียเงินอีก แล้วก็มาส่งครูไม่ทันอีก ครูบอกขีดจำกัด5 โมงเย็นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็นั่งรอจนถึง5 โมงเย็น5:10 น.โทรมาหาครูอาจารย์ครับตอนนี้กำลังเข้าเล่มอยู่ กำลังเข้าเล่มอยู่ป้าจะให้ครูมาเป็น อะไรนะมาเป็นคนที่จะมารอเป็นเจ้าหน้าที่มารอรับเล่มคุณเหรอคุณบอก5 โมงเย็น5:10 น.บอกยังเข้าเล่มอยู่ พระอาจารย์ครับคนเข้าเล่มเยอะแน่ไปโทษเขาอีกได้ป่ะเนี่ย แล้วก่อนหน้านั้นคุณทำอะไร